สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับยิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ทุกคนมานั่งอยู่ข้างบ้านของคุณแม่นะคะ เรามาเยี่ยมคุณแม่ค่ะ เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามากินหอยแมลงภู่กันนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกุ้งย่างด้วยค่ะนี่ค่ะ มีกุ้งย่างนะคะ ผักก็จะมีแตงกวาผักบุ้งผักกาดเนี่ยค่ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำจิ้มเลยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ กุ้งค่ะทุกคน กุ้งตัวโตมากเลยนะคะ เป็นกุ้งย่างนะคะ ทุกคนวันนี้ เอามาแค่3ตัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามากิน อร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ บ้านคุณแม่อยู่อีกผังนะคะ แถวนี้เขาจะเรียกว่าผังนะคะทุกคน ที่บ้านเราจะอยู่ผัง118แต่นี่บ้านคุณแม่อยู่ผัง10นะคะ ทุกคน ใครไม่เคยมานี่หลงนะคะ ทุกคน น้ำจิ้มนี่ ของแบบนี้ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ ถึงจะอร่อย อันนี้เป็นหอยแครงนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจะตัวเล็กหน่อย
ก็แบบกุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น
อือหือ
กุ้งอบวุ้นเส้นนะ อาหารภัตตาคารครับ เขา กุ้งอบวุ้นเส้นหม้อดินเผา หม้อตั้งแต่อร่อยอยู่นะ ครับ กุ้งวุ้นเส้นหม้อดินเผา มันแล้วแต่ได้ว่าหม้อใหญ่หม้อเล็ก มันดูแลกันใหญ่กัน รุ่นเล็ก นั่น350
หอยสดสดเนื้อหวานนะคะทุกคน
รู้หรอ
อิ่มแล้วค่ะทุกคนวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย